สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เพจดังเปิดวินาทีทหารเขมร ยิงจรวด BM 21 โจมตีไทย เจ็บ สาม คน เด็กหนึ่ง จากกรณีเหตุการณ์การปะทะระหว่างทหารเขมรและไทยที่ปะทะกันอย่างเดือด โดยทางด้านเพจ Army Military Force สำรอง โพสต์คลิปนาทีทหารกัมพูชา ยิงจรวดโจมตีบ้านชาวไทย พร้อมระบุว่า ด่วนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีทหารกัมพูชายิงจรวดหลายลำกล้อง BM 21 Grad หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร โจมตีบ้านเรือนประชาชนชาวไทย กลางชุมนุมในอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ล่าสุดชาวบ้านบาดเจ็บสาหัส สาม ราย เป็นผู้ใหญ่ สอง เด็ก หนึ่ง จากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชา จากกรณีที่มีการใช้อาวุธจรวด BM 21 จำนวน สอง นัด ยิงเข้ามาในพื้นที่ชุมชน ภายในศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อเวลา ศูนย์เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันนี้ คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ